อยากฉีด filler แต่ว่ากลัวหน้าแน่นหน้าอ้วน จริงๆปัญหาเนี่ยไม่จำเป็นต้องกังวลเลยนะคะ เพราะว่าโดยปกติแล้วอะค่ะ หมอจะมีการประเมินโครงสร้างของรูปหน้าคนไข้ แล้วก็ประเมินสภาพผิวของคนไข้ว่าผิวคนไข้และโครงหน้าของคนไข้เนี่ยมีปัญหาในจุดไหนบ้าง เราก็จะแก้ไขเฉพาะในจุดที่มีปัญหา อย่างเช่นคนที่มีปัญหาร่องใต้ตา หมอก็จะเติมบริเวณใต้ตาแล้วก็ midface เพื่อทำให้บริเวณเนี้ยดูเต็มมากขึ้น ดูเด็กมากขึ้น ดูใต้ตาไม่โทรมนะคะหรือถ้าบางคนมีปัญหาร่องแก้มร่องน้ำหมากเนี่ยแล้วไม่อยากให้ตรงเนี้ยดูอูมดูใหญ่จนเกินไป หมอก็อาจจะฉีดเติมบริเวณ midface เพื่อยกร่องแก้มให้มันไม่ดูพับให้ดูตื้นมากขึ้นค่ะ หรือถ้ามีปัญหาบริเวณอื่นเนี่ยหมอก็จะทำการประเมินเป็นบริเวณบริเวณไปที่สำคัญก็คือเราจะต้องไม่ฉีดในปริมาณที่มาก แล้วก็ไม่ฉีดถี่จนเกินไป เพราะถ้าเกิดเราฉีดปริมาณที่มากหรือฉีดถี่จนเกินไปอะค่ะ จะทำให้ filler เนี่ย มันไปอยู่ในบริเวณที่เราไม่ต้องการ แล้วทำให้หน้าเราเนี่ยดูอ้วนแล้วก็ดูใหญ่จนเกินไปนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะถ้าใครนี่มีปัญหาเรื่องร่องใต้ตาลึกแก้มตอบนะคะขมับตอบร่องแก้มลึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้องการจะเติม filler แต่ยังไม่มั่นใจนะคะ แนะนำให้มาปรึกษาหมอก่อนนะคะ หมอจะแนะนำให้เติมในบริเวณที่จำเป็นแล้วก็ในปริมาณที่เหมาะสมค่ะ ใบหน้าของคนไข้ก็จะสวยแบบเป็นธรรมชาติค่ะ
Doctor Garn Clinic